จัดการประชุมคณะกรรมการกองทุนเพื่อรายงานผลการดำเนินงานของกองทุนพร้อมเตรียมเลือกตั้งคณะกรรมการชุดใหม่แทนชุดเก่าที่หมดวาระลง ที่ห้องประชุมทัพพยาศาลาว่าการเมืองพัทยา นายสราวุธ บรอฮิม ประธานคณะกรรมการกองทุนสวัสดิการชุมชนเมืองพัทยา เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการกองทุนเพื่อรายงานผลการดำเนินงานของกองทุนสวัสดิการชุมชนเมืองพัทยา และเรื่องหมดวาระการดำรงตำแหน่งของคณะกรรมการกองทุน โดยมีคณะกรรมการกองทุนและประธานศูนย์กองทุนสวัสดิการชุมชนเมืองพัทยาเข้าร่วมโดยพร้อมเพรียงกัน นายสราวุธได้ชี้แจงว่าปัจจุบันกองทุนสวัสดิการชุมชนเมืองพัทยา มีสมาชิกที่มีทะเบียนราษฎร์อยู่ในเขตเมืองพัทยาจำนวน สามพัน กว่าคน มีเงินในบัญชีกองทุนจำนวน สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสามร้อยยี่สิบแปด บาท สี่สิบเอ็ด สตางค์ สำหรับสวัสดิการที่สมาชิกจะได้รับจากกองทุนมีอาทิคลอดบุตรจำนวน ห้าร้อย บาทต่อคน เจ็บป่วยหากนอนโรงพยาบาลจะได้รับสวัสดิการจำนวน หนึ่งพัน บาทต่อครั้ง แต่ไม่เกิน สองพัน บาท ต่อปี กรณีสุขภาพดีไม่เจ็บป่วยทุกรอบ ห้า ปี จะได้รับงดเว้นเงินฝากสัจจะเป็นเวลาหนึ่งปี และหากเมื่อเสียชีวิต จะได้รับเงินสงเคราะห์ครอบครัวผู้เสียชีวิตตามอายุการเป็นสมาชิก รวมไปถึงค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการจัดงานศพ เพื่อช่วยเหลือครอบครัวสมาชิกที่เสียชีวิตเป็นต้น จากนั้นได้หารือเกี่ยวกับการเลือกตั้งคณะกรรมการกองทุนแทนคณะกรรมการชุดเก่าที่หมดวาระลง ทั้งนี้จะได้มีการประชุมหารือถึงวันเวลาในการเลือกตั้งในโอกาสต่อไปอีกด้วย News24 นิราชทิพย์ศรีรายงาน